อะไรทำอะไรแม้กระทั่งเรื่อง call center ผมก็พาไปถึงรัฐสภาทำให้ทุกอย่างจนได้เงินแล้ว ผมทำให้หมดแต่บางอย่างเนี่ยคนเรามันเริ่มลืมตัวมันก็ต้องเตือนกันเพราะว่าเราเตือนกันหลังบ้านแล้วส่วนตัวหลายครั้ง นะฮะแต่ว่าสิ่งที่ประจักษ์คือวันเสาร์เห็นได้ชัดเจนถึงการเล่นกีฬาแล้วไปกระแทกคนอื่นเขาแล้วทำสีหน้าที่ไม่ดีแล้วผมให้ออกมาช่วยยืนขายของนะครับเพียงแค่5 นาทีและไม่ยอมออกมาผมเดินเข้าไปพร้อมถือไมค์ อยู่ในมือผมผมเรียกตลอดเดินเข้าไปเคาะสิ่งที่น้องพูดออกมาดังมากและ ดังเข้ามาในไมค์ทำให้คนในฮอได้ยินหมดลูกน้องผมได้ยินหมดคือ ทำไมจะต้องมาเรียกแต่หนูคนมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่น นั่นคือสิ่งที่ผมคิดว่า มันรุนแรงกับผม นะฮะมันรุนแรงกับผมคุณไปถามคนในฮอได้ว่าเขาได้ยินไหม คุณไปถามเจ้าหน้าที่ลูกน้องผมได้ยินไหม ผมก็ไม่อยากจะเชื่อเลยว่าหลังๆน้องพูดกับผมแบบนี้ และ ในเมื่อเราขอแรงแค่ไปยืนที่เคาน์เตอร์ขายของก็ทำงานเพื่อบริษัทยืนแค่5 นาทีมันไม่ได้เลยเหรอ ใครไปเรียกก็ไม่ยอมออกมาต้องให้ผมเดินไปเรียกด้วยตัวเองแล้วผมก็ถือไมค์ไปด้วย นะฮะลุกขึ้นเดินหน้าหงิกแล้วตะโกนใส่ผมต่อหน้าทุกๆคน และเสียงเข้ามาในไมค์ ทำไมจะต้องหนูอีกแล้วหนูทำไมจะต้องหนูคนอื่นมีตั้งเยอะตั้งแยะทำไมไม่ใช่คนอื่นอย่างเงี้ยคุณคิดว่า ความรู้สึกของผมจะเป็นอย่างไร ถ้าใครเป็นแฟนคลับที่แท้จริงลองใช้สมองในการคิดสิ นอกจากเล่นกีฬาแล้วอะนะฮะหน้าเหวี่ยงแบบนั้นซึ่งมันเป็นบรรยากาศที่ไม่ควรมีมันเสีย character แล้วมาพูดกับผมแบบนี้อีกถูกไหมฮะทุกคนไปกดตะกร้าก่อน นะฮะแล้วมาพูดกับผมแบบนี้ผ่านการใส่ไมค์และออกอากาศต่อหน้า ศิลปินคนอื่นซึ่งอยู่ในห้อง แล้วพูดจาเหวี่ยงแบบนี้ มันทำได้ยังไง นะฮะผมเป็นใคร นะฮะซึ่งเขาจะเหวี่ยงมากมายก่ายกองกับลูกน้องผมเนี่ยมันเป็นความลับผมก็ไม่ได้เล่าให้ฟัง นะฮะตอนเย็นเวลาร้องเพลง คนก็ให้ตังค์เขาไม่ยืนรออยู่ คือถ้าเราไม่รับอ่ะเราก็สวัสดีเขาดีๆแล้วก็ไม่รับอย่างนี้ นะฮะไม่ใช่แบบ ไม่รับแล้วโบกไปอย่างเงี้ย ซึ่ง เราเป็นผู้บริหารนั่งอยู่เรารู้สึกอายอ่ะแล้วผมนั่งอยู่กับพี่ตุ๊บผู้หลักผู้ใหญ่เขาถามเป็นอะไรผมก็บอกก็เป็นแบบนี้ พอมาฝั่งนี้ก็เอาอีกอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย อีก แล้วหลังจากนั้นพอคิดจะรับก็ยังมีไมค์อยู่ก็พูดไปเรื่อยดราม่าเยอะแยะหนูไม่อยากแล้วนู่นนี่นั่นนู่นนี่นั่นพูดทำไมจะรับก็รับไม่รับก็พูดกับเขาดีๆลงไปรับได้พักหนึ่งพอรับได้พักหนึ่งประมาณสัก10 คน กระโดดขึ้นมาถอยขึ้นมากลางเวทีเงินก็ไม่อยากได้นะ พูดอะไรอ่ะ พูดแบบนี้พูดทำไม พูดเหมือนแบบศิลปินไม่เคยถูกค่ายสั่งสอนน่ะ มันตลกมันเยอะไป แล้วศิลปินที่ดีต้องทำคิวตามที่เรา blocking คือเราให้ร้องสองเพลงก็จบที่สองเพลง จะพูดอะไรเราก็ไม่ได้ว่าแต่พูดในลักษณะอย่าพูดแบบนี้อย่าพูดประชดประชันอย่าพูดแบบไปเรื่อยไปเปื่อยแต่ที่แย่ไปกว่านั้นก็คือหลังจากจบสองเพลงแล้วเธอไม่จบ เธอร้องเพลงอะไรก็ไม่รู้ที่ไม่ได้อยู่ในสคริปต์มาอีกท่อนหรือสองท่อน ซึ่งมันร้องไม่ได้พี่แวนต้องวิ่งรอบมันร้องไม่ได้เพราะมันติดลิขสิทธิ์ ถ้าเขาฟ้อง 2-3 แสนน้องก็ต้องจ่ายเองนะ อย่าลืมเรื่องลิขสิทธิ์ด้วย คือมันไม่มีใครทำแบบนี้ เข้าใจไหมศิลปินค่ายอื่นเขาก็ไม่ทำกันเช่นจะร้องเพลงนี้เพลงนี้เราไปขอลิขสิทธิ์ไว้แล้วจ่ายค่าลิขสิทธิ์ก็ร้องก็จบ ก็จะทำเองก็คิดเองก็ไปเอง มันไม่ไหวไงเข้าใจไหม มันไม่ไหว ทำไมถึงต้องพูดตรงนั้นเพราะว่าการแสดงของเขาทั้งวันวันเสาร์มันแสดงผ่านสาธารณะแล้วถ้าเราไม่ action ผ่านสาธารณะดูเหมือนเราเนี่ยไม่รู้ร้อนรู้หนาวกับพฤติกรรมแบบนี้และมันจะเป็นแบบอย่างให้กับคนอื่นไหม แล้วคนอื่นจะคิดอย่างไรว่าทำไมทำแบบนี้เรายังยอมรับเพราะฉะนั้นทุกคนต้องเข้าใจไปกดตะกร้า ใครเห็นด้วยกดหนึ่ง สิ่งที่ผมไม่ชอบเลยก็คือตะคอกใส่ผม
ก่อนอื่นนะครับก็สุขสันต์วันเกิดครบรอบ 27 ปีนะฮะก็โตขึ้นอีก1ปีนะครับ สิ่งสำคัญที่สุดก็คือขอให้ประสบความสำเร็จในการทำงานมากขึ้น แต่การจะประสบความสำเร็จในการทำงานมากขึ้นนั้นจะต้องมีสติและมีสมาธิและมีความเป็น professional มากขึ้นเช่นเดียวกัน นะครับเส้นทางในวงการบันเทิงมีองค์ประกอบมากมายที่จะทำให้คนคนหนึ่งสามารถที่จะไปต่อได้ไกลแสนไกล จนกลายเป็นอาชีพทั้งชีวิต ถ้าคนคนนั้นเข้าใจคำว่าศิลปะ loyalty และการเคารพซึ่งกันและกัน ขอให้ชาลอต ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงตัวเอง นับจากวินาทีนี้เป็นต้นไป ขอให้มีความเป็น professional ศิลปิน ขอให้เชื่อฟังผม ในฐานะหัวหน้าสังกัด และการที่เราจะใช้งานชาลอตเยอะ เพราะเราปั้นให้ชาลอตดังเราจึงต้องใช้เยอะ เพราะฉะนั้นอยากให้ชาลอตถนอมน้ำใจ ในการพูดจากับทีมงาน และผู้บังคับบัญชาให้มากกว่านี้ เพราะว่าทุกคนหวังดี และอยากให้ชาลอตเติบโต แต่ชาลอตต้องไม่ลืมวันที่เริ่มต้นไม่มีใคร แต่มีเราเป็นคนแรก จนมีหลายๆคนมากมายก่ายกองทั้งโลก ก็เพราะเราขับเคลื่อน ถ้ามีคนอื่น แล้วจะลืมเรา ไม่ใช่คุณสมบัติของคนที่อยู่บนโลก Entertainment ขอให้ปรับปรุงและเปลี่ยนแปลง และขอให้ชีวิตดีขึ้นตลอดไปถ้าปรับปรุงได้ Happy Birthday ครับ
เอาละครับ และตอนนี้เราจะเข้าสู่ช่วงนะครับ เป่าเค้กวันเกิดนะครับ เดี๋ยวขอเชิญทีมงานได้เลยครับ เอาละครับ ช่วงนี้ผมเชื่อเป็นอย่างยิ่งว่า